สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะเราอยู่บนรถนะครับวันนี้เราก็อยู่บนรถลูกค้านะครับ เพื่อที่จะเทียบกับอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ คลิปนี้กับรถส่วนตัว เนาะ ก็วันนี้รถลูกค้าที่ขับมาส่งนะครับ เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นั่นเท่ากับว่า เอ่อเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ เหมือนตัวสปอร์ตผมเลยเป็นรถหกเกียร์เหมือนกันแรงม้าแรงบิดเท่ากันเป๊ะนะครับ แล้วก็เป็นขับสองด้วยกันทั้งคู่เนาะ วันนี้เราก็จะมาเทียบกันนะครับ วันนี้วิ่งน่าจะมีประมาณสักเอ่อ หกร้อยนะประมาณนะ ประมาณสักหกร้อย หกร้อย หกร้อยโลอย่างเงี้ยครับอ่ะก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าอัตราการสิ้นเปลืองจะอยู่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่ม reset จากอีกคันหนึ่งก่อนเนาะจริงๆเนี่ยเราเราขับมาแล้วนะผมผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับ แต่เผอิญว่า ผมติดคุย ธุระทั้งบ้านนิดนึงเนาะก็ไม่ได้ไม่ได้เปิดตั้งแต่เริ่มคือไม่ได้จับไอ ไอตัวอัตราการสิ้นเปลืองมานะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวมาเริ่มจากตรงนี้แล้วกัน อันนี้ทิปสองนะครับ เดี๋ยวผม reset ก่อนนะ อ่ะอันนี้รถส่วนตัวผมนะครับ ก็จะ reset อย่างนี้นะ ก็ต่างกัน นะครับร้อยยี่สิบเดิมกับคันนี้ ร้อยยี่สิบยี่สิบสี่ยาง เอ็ม ที ยางสามสิบสาม นะครับคันนี้เต็มสูบเลยนะฮะเข้าไปดูคลิปได้เมื่อวานนะคันนี้ Wide Body นะครับ Wide Body ใหญ่มากเลยใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งสูงกว่าคันนี้หมดเลยนะนะฮะใหญ่มากๆอ่ะ มาเดี๋ยวเรามาเซตก็ถือว่าเริ่มจากตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยด้วย แสงก็แบบ แสบหูแสบตาแท้ เดี๋ยวเรา reset ไปพร้อมกัน กินกินกว่าอยู่แล้ว นะครับ แล้วอยู่ในมือก็ด้วยนะครับ กินกว่าอยู่แล้วแต่มันจะกินเท่าไหร่ นะวันนี้เรามีเวลาแล้วก็ขับเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าในความเป็นจริงตอน เอ่อคลิปอะมันรันทีเดียว แต่ตอน ขับจริงอ่ะวันนี้ขับนะครับ แล้วก็เข้าที่พักแล้วก็ส่งพรุ่งนี้เช้าเลิกลูกค้าเก้าโมงเก้านาที นะครับอ่ะก็เดี๋ยวไปดูกันแต่ละช่วงแล้วกันนะครับ ที่ก๊อฟหยุดพักเดี๋ยวก๊อฟก็จะเทียบให้เรื่อยๆครับ อ่านะครับ นี่ก็เป็นช่วงแรกนะครับ ที่เราวิ่งมาเนาะร้อยยี่สิบเก้ากับร้อยสามสิบโลนะครับ สิบจุดเจ็ด นะฮะอันนี้เป็นรถที่ผมวิ่งมานะฮะเรามา เข้าปั๊มก่อน อ่ะแล้วเดี๋ยวไปดู รถส่วนตัวกัน จะลืมทุกทีเลยอะขับรถแล้วปกติมันเป็น push start เนาะ มา เรามาดู หลังจากเห็นคันเมื่อกี้แล้วนะครับ อ๋อ
ต้องเซฟว่าดิ
อ่า
ต้องดับเครื่องแล้วออนเปล่า
โอเคมาเดี๋ยวเราขึ้นมาดูกันอ๋ออันนี้คาด belt เอาไว้
ใช่ใช่
โอเค เนี่ยรถเรานะถ้าพูดถึงนะตอนเราปลด belt ปุ๊บเนี่ย เราต้องเอา belt มาใส่นะขอโทษนะครับภาพมันอาจจะไหวนิดนึง เพราะมันนั้นหน้าจอมันจะไม่อ่าน นี่ อันนี้ร้อยสามสิบสี่โล นะครับ สิบสี่จุดเจ็ด นะครับบางคนบอกว่าทำไมวิ่งตามกันมากิโลไม่เท่ากันอันนี้อันนี้วิ่งตามกันมาเลยนะวิ่งตามกันมาเลยแต่ว่าด้วยความที่เอ่อตอนเราใส่ล้อนะครับ วงล้อเอยอะไรเอยอ่ะมันทำให้ เอ่อ จี พี เอส ตัวรถอะครับมันเปลี่ยนไป นะ อ่ะบางที เรื่องของตัวกิโลเนี่ยครับมันอาจจะมีเปลี่ยนไปบ้างเนาะ อันนี้ก็แจ้งให้ทราบก่อน อ่ะแต่อันนี้ก็คือเป็นตัวเลขที่ รถสองคัน นะครับ คันใหญ่ก็ให้ดูแล้วนะรถสองคันมันใหญ่ต่างกันจริงๆนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่ออีกช่วงหนึ่งนะครับเพราะว่าเราก็เหมือนที่บอกครับขับมาเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวผมแจ้งอย่างนี้ก่อน คันที่ผมขับมานะครับคันที่ผมขับมา เรายังไม่ได้วิ่งความเร็วแบบ หลักร้อยสิบเลยนะ ที่ว่าสิบกว่าเนี่ยผมวิ่งความเร็วอยู่สักประมาณ ช่วงแรกเลยคือแปดสิบ เก้าสิบ เก้าสิบกว่าไม่เกินร้อยแล้วก็เพิ่งมีจังหวะที่เหยียบมาความเร็วยังไม่เกินร้อยห้าเลยนะครับก็อันนี้ไว้เป็นข้อมูลนะครับ อ่านะครับเราก็มาเช็คอินนะ ปั๊มที่สอง นะครับวิ่งมาสามร้อยแปดสิบโลนะครับ เก้าจุดเก้า นะครับกิโลเมตรต่อลิตรนะครับอันนี้คือรถลูกค้านะที่เป็น เอ็กซ์ แอล เอส นะครับก็ต้องบอกก่อนนะว่ามีเหยียบแบบช่วงนี้ก็คือไม่ต่ำกว่าร้อยนะครับแต่ว่าไม่เกินร้อยยี่สิบนะ ก็ไม่ต่ำกว่าร้อยเลยที่เหยียบมานะครับก็ขับมาเรื่อยๆไม่ได้ขับเร็วแต่ว่าไม่ได้ช้าเหมือนในช่วงแรกนะครับ อ่ะ เรามาดูรถส่วนตัวเรา นะครับเมื่อกี้ เก้าจุดเก้า นี่คือเลขตัวเดียวแล้วนะ อ่าอันนี้นะครับคันนี้ก็ สิบสามจุดสี่ นะ สิบสามจุดสี่ คน เดียวกันเกียร์เดียวกันแรงม้าแรงบิดเท่ากันนะครับขับมาตามกันมานะครับทิ้งระยะห่างไม่เกินรถสองคันหรอกนะครับก็คือไม่ได้จี้ตูดกันแต่ก็มีระยะห่างแต่สิ่งที่ต่างกันคือคือเรื่องของการแต่งนะครับอันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับเป็นช่วงที่สองที่กอบแวะนะครับ เราก็วิ่งมาห้าร้อยนะครับห้าร้อยแปดโลเนาะ สิบจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับอันนี้ก็ถึงที่พักแล้วเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะตื่น นะครับแล้วไปส่งมอบลูกค้า หลังจากที่เราดูแล้วเนาะ สิบจุดหนึ่ง มาดู คันนี้ อ่ะคันนี้ สิบสามจุดสาม นะครับ อ่ะ เหมือนที่ก็บอกเนาะว่าขับเราขับตามกันมาวันนี้ได้กันเลยแต่ว่าด้วยเรื่องของ ของการแต่งแหละนะครับเห็นปะล้อ ล้อใหญ่นะครับ ล้อยี่สิบเท่ากันนะครับล้อยี่สิบเท่ากันแต่ว่า ด้วยเรื่องของความกว้างน้ำหนักชนิดของยางนะครับก็วันนี้ต่างกันก็เดี๋ยว ไปส่งมอบนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูตัวเลขกันนะครับก็ขับอีกไม่ไม่ไกลแล้วล่ะนะครับแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับเราก็จะมาสรุปค่าใช้จ่ายของรถส่วนตัวกันนะครับว่าทริปนี้เราวิ่งไปกี่โลใช้น้ำมันไปเท่าไหร่ครับ อ่านะครับเราก็ถึงที่หมายแล้วนะครับวันนี้นัดส่งลูกค้าที่ปั๊มเนาะ นะครับห้าร้อยตีไปห้าร้อยสามสิบสามกิโลนะครับ สิบจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะสำหรับคันนี้นะครับตอนผมคำนวณก็น้ำมันก็เติมในกรุงเทพก็สามสิบ สามสิบจุดเก้าสี่เนาะ คันนี้จะใช้น้ำมันไป หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด บาทนะครับเอออันนี้ผมเปิดกดจากสูตรนะทุกคนไปดูได้นะครับสูตรที่จะใช้คำนวณเรื่องของอัตรา เอ่อบริโภคน้ำมันเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีเนาะนะครับในในอินเทอร์เน็ตมันมีก็สามารถกดดูได้นะครับอ่ะแล้วเรามาดูรถ ที่เป็น เอ่อ รถส่วนตัวเรา นะครับรถส่วนตัวเรา ผมกดสูตรไว้แล้วแหละนะครับ อันนี้กิโลจะต้องมากกว่าเพราะว่าขับไปกินข้าวเมื่อคืนด้วยนะครับ ห้าร้อยห้าสิบหกกิโลนะครับ สิบสามจุดสาม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อันนี้จะอยู่ที่ค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม บาทนะ นะฮะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม บาทสำหรับรถส่วนตัวนะนะครับ ก็ ลองไว้พิจารณาดูนะครับเรื่องของการแต่งเห็นปะเครื่องเดียวกันขับมาพร้อมๆกันแต่คือการแต่งเนี่ยมันแต่งไม่เหมือนกันนะครับอย่างนั้นเอ่อเรื่องของตัวอัตราบริโภคก็จะไม่เท่ากัน นะฮะก็ ลองดูบางทีความชอบของเราเฮ้ยเรารับได้ไหมกับเอ่อค่า น้ำมันที่เพิ่มมากขึ้นนะครับอ่าแต่ว่าถ้าเกิดบางคนเอาไปขับอาจจะกินกว่าก๊อฟหรืออาจจะประหยัดกว่าก๊อฟก็ขึ้นอยู่กับคนขับแล้วก็พื้นที่ด้วยอันนี้ก็มาเทียบให้ดูนะครับคร่าวๆเนาะก็เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวไปดูนะครับว่ารถส่วนตัวผมเนี่ยเดี๋ยวผมส่งรถเสร็จก็ต้องตีกลับนะครับตีกลับ ไป น่าจะกลับบ้านก่อนแหละเพราะว่าพรุ่งนี้มีอบรมเช้าเนาะก็เดี๋ยวตีกลับบ้านแล้วเดี๋ยวดูเรื่องของตัวอัตราบริโภคนะครับกับระยะทางค่าใช้จ่ายอีกทีนึงนะครับ อ่าเราก็ถึงที่หมายแล้วนะครับทริปนี้พันตีไปพันเจ็ดสิบห้ากิโลนะนี่ดูผมวิ่งประหยัดน้ำมันไหม สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ผมคำนวณน้ำมันนะนะจากราคาน้ำมันดีเซลนะครับก็ ส สิบจุดเก้าสี่ แล้วกันนะ เราคำนวณจากอย่างนี้นะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าทริปเนี้ยก็วิ่งไปส่งรถไปกลับนะครับ ทั้งหมด สองพันสี่ร้อย สองพันสี่ร้อยสิบ บาทนะนะครับ สองพันสี่ร้อยสิบ บาท นะก็อันนี้เราก็มาต้องบอกก่อนเนาะมาเวสเกตแหละนะครับ มาบ้านเนาะบ้านผมติดกัน มาทานข้าวก่อน ไม่ไหวเลยนี่คือ นี้นะที่กำลังจะลงมากินข้าวเนี่ยนะครับเราทำงานส่งรถแล้วเนาะ ก็นี่เดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวก็เอ่อ มาดูนะครับ คลิปมีทริปต่อๆไปที่เราไปส่งมอบนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วกันนะครับ ช่องผมไม่ได้มีแต่ขายรถแหละ มีอัตราบริโภค มีเปรียบเทียบ มีชุดแต่ง มีทุกอย่างนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ